สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อพ่อกระซองน้องแทนคือเก่าพี่น้องพูนลูกลูกชายกะระวังคุมน้องนะฮะพูนพูนโอ้ยกะลอกพอใหญ่บางห้ามไปเที่ยงลุงไซเด้ออาจสิไปเที่ยงลุงไซนี่แหละ
ไม่
ป๊าดน้องพ้นสิลงมาพี่น้องพาน้องไล่ในร้อยน้องอยากไล่นี่
มามาเอ้ยขึ้นซะก่อนนะ
ให้เอ้ยขึ้นก่อนลูกอยากไหลอ้าวโอ้ยพี่น้องเอ้ยน้องแทนดีใจหลายพี่น้องเอ้ยโหเอาปล่อยน้องลงมาเลยอ้าว
อ่ะลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้นนะ
อย่าไปฮื้อเสือน้องขึ้นแม่เวลาถ่ายเวลาอันสไลด์ลงมานะ
ตื่นตื่นบักเอาขึ้น
น้องสิแสบหลัง
เอาขึ้นเอาขึ้นบักลุงนะ
ป้าพี่น้องเอ้ยเด็กหน่อยเขาดีใจกันสนั่นเลยเพราะว่าอันนี้เป็นงานแรกเลยพี่น้องเอ้ยงานแรกพายุบ้านปังพี่น้องอยู่บ้านเดียวกันก็แมงแท้แมงแท้พายุบ้านน้อยเนาะอันนี้พายุบ้านใหญ่พี่น้องเอ้ย
อ่ะดึกอ่ะดึก
แม่น้องแทนก็ดีใจเห็นลูกเล่นแบบนี้พี่น้องเอ้ยก็เลยพาเพิ่นมาซีคำๆเนี่ยจะหน่อยเดียวบักคาออกก็สิออกกับ
เฮ้ย
น้องพลพี่น้องโดยไหลไหลอีกเลยพากันยับขึ้นไปแล้วปล่อยน้องลงมา
ไปลงมาเลยไปมาแค่ลงมาเลยบ่
เอาปล่อยลงมาลูกลงมาไหลลงมาเลยโอ้ตั้งบริยานอะไรพี่น้องเอ้ย
แล้วคือไปไล่ทั้งเรื่องกันเด้อ
ป้าดไอ้พลที่ขึ้นไปไล่อยู่เทิงวะซะอ้าวโอ้ยอีอ้วนอ้วนนี่ตั้งบริยานอะไรบอลชาวพ้นขึ้นไปพี่น้องถูน้องแทนกันนอนเมบอยู่ อันนี้บอลเขาเปิดเพลงพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ <laughs> อยากไล่ลงมาร้อยพ้นพาน้องขึ้น
ไม่อะไร มาไหน ฟอนฟอนมันนี่มึงบอกไว้แล้ว มามาจับตีนมาจับตีนเอ้ยขึ้น จับนะ
พี่พี่พาน้องมาเล่นทั้งพี่ร้อยพี่พี่พี่ทั้งพี่
สวัสดีทักทายทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ แซ่บปังรักยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม
อันสาวยี่เพิ่นก็พาลูกสาวเพิ่นมาเล่นลูกชายเพิ่นมาเล่นพี่น้องเอ้ย
เล่นน้ำกันนี่
อะไรน้ำน้องดูลูก โอ
เออท้อนอย่าพามันขึ้นอีกเนอะ
ย
ตาย
ผู้กำลังไปเป็นป้าดเสียงลูกชายผู้ขาพี่น้องเสียงลูกชายผู้ขา ยันเด้อยันเด้อแต่โอ้โอ้ย ไปโคมลูกสาวเขา บักหลาระวังเด้อลูกเด้อ บักหลาระวังเด้อโอ้ยแขวป่งเลย โอ้ยจะแม่นเป็ดตาซังแท้เด้
ได้เป็นดักคือพ่อเขาวะ
ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย
ถ่ายรูปก็ต้องเปลี่ยนท่า
อยากได้อันหมักโป่งลูกแก๊สเขาพี่น้อง อยากได้หมักโป่งลูกแก๊สเขา ผู้สอดพี่อีกเลย อยากได้หมักโป่งลูกแก๊สเขา
ไอ้ทอนมันจะขึ้นอ่ะนะ
บอกขึ้นได้ลูกมันสูงเกิน นี่ขึ้นตัวนี้นี่ขึ้นตัวนี้ให้อพ้นพาขึ้นไป ให้อพ้นพาขึ้นไปลูกไป แล้วพะคือห่าวดองดองแท้ นะลูกหล่า โอ้ยบักหลาอย่าขึ้นพูดพูบางแน่ไอ้พ้นสิไล่ลงมาผู้ผู้ไอ้พ้นขึ้นแล้วผู้ผู้ ไอ้พ้นขึ้นแล้วผู้ กระลอก เมื่อยแล้วบ่ โอ้ย
ไม่
เลี้ยวน้ำบ่ทัน
ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่ใช่ลูก
ไม่
ไม่ใช่
ขึ้นไหม
อย่าขึ้นไม่บ่
ป้าพาไปขึ้นท่านแหละ
ให้ไอ้พ้นพาไปขึ้นไป
ขึ้นจะใช้
ขึ้นนี่แล้วนี่ เอา ไผสิพาลานน้องไผสิพาน้องขึ้นสูงเหยย่านน้องตกใจแล้ว
มันขึ้นมานี่นี่ชื่อนี่
เออเอาขึ้นโลดชันน่ะนะ
พี่มาแล้ว
ฮาดอันซาวบาทก็เล่นจนเมื่อยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจนเหงาพุ่นได้เด็กน้อยนะเพราะว่าเขากำลังดีใจเดียวเขาว่าอีกงานต่อไปนะยังสิมีอีกอยู่ว่าซะยังสิมีอีกอยู่บ่ฮู้งานแจกเขานะงานงานแจกอันคนในบ้านแม่นแท้เนี่ยเขาสิไปลงหรือว่าแนวใดหรือว่ามันสิมีเดินลงหรือบ่มีเนาะอ้าโอ้ย ความดีใจของงานลูกชายครั้งแรกของปี ของปีสองพันอันสองพันสองเนาะ
แทนแทนแทน
ดีใจแฮง
แทน
เอ้าโอ้โอ้ยลูกเสียงลูกชายห้องกีกีดีใจเกินพี่น้อง
เละนะ
ไปไซลูกไปไซลูกตั้งบริยานาลีได้พี่น้องลูกผู้ขานะเห็นได้ลูกไหลบ่โอ้กล้องก็อยากขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องอยากมั่วๆหน่อยจังหน่อยเอ้าอ้าตั้งบริยาตอหลีขึ้นอีกบ่ขึ้นอีกบ่ลูกละโอ้ยอยากขึ้นอีกก่อนเฮ้ยบักลาทุญาปลาลุงกันลูกโอ
สบายดีป้าลุง้
ย
จำจำอะลุงหนึ่งจอกจำไปทาแหละ
หนึ่งสองสามมาซะ <laughs> อ้าว
จำจำ
ช้ำช้ำมาซะโอ้ยถูก
มันไม่ได้ขึ้นจากคนนี้เขาบอกไอ้ทนเอาเจ็บกันกันนะแล้วก็หามือใจใจแทนแทนแทนนะลงบ้านแทน
ใจ ขึ้นใช่อีกลูก
แทน
อันข้าวหญ้านะเท้าแม่กับอันเจ๊สายแดกกับอันน้องสาลานะเพิ่นเมื่อแล้วพี่น้อง
ถ้าไปขี่หมากเด้งดึงกันเด้อ
อันเพิ่นเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยไปไปขี่หมากเด้งดึงไปลูกปะตั้งบริยานะดีพี่น้องเอ้ย
วัยรุ่นกระฉับกระเฉงไปจ้า
ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้อง อ้าว รถแม่น้องแทนน่ะบ่มีตา เอาโคมมา ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะคลิปหน้ารับชมกันใหม่นะพี่น้อง